เราก็มาฟังต่อกันนะฮะฟังคำสอนของ พระเดชพระคุณหลวงปู่กันต่อฮะ หลวงปู่วัดปากน้ำสอนอะไร ตอนที่60เรื่องเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนตอนที่ 2พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรได้เทศสอนไว้เมื่อ วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2497 ก็มีเนื้อหาความว่า พุทธศาสนิกชนจะอยู่ร่วมกันได้ก็ต้องจำเป็นต้องสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน จะสงเคราะห์ซึ่งกันและกันก็ต้องมี สังคหวัตถุ4นั่นเอง สังคหวัตถุก็แปลว่าวัตถุเครื่องสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ประกอบด้วย4อย่าง คือทาน ปิยวาจา อัตถจริยาและสมานัตตตา ทานคือการให้ ปิยวาจาคือพูดวาจาไพเราะ อัตถจริยา ก็ประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่กันและกัน สมานัตตาประพฤติตนให้สม่ำเสมอในธรรมนั้นๆหลวงปู่ก็ขยายความนะฮะ คือหนึ่งเรื่องทาน ถ้าบอกบัณฑิตทั้งหลายล้วนให้ทาน ทานการให้นี่เป็นนโยบายของบัณฑิตทั้งหลายแต่ไหนแต่ไรมา คนมีปัญญาแล้วก็ต้องให้ทาน ถ้าคนโง่แล้วเห็นว่าสิ้นไปหมดไป ถ้าว่าคนมีปัญญาแล้ว เห็นว่ายิ่งให้ ยิ่งมียกใหญ่ ไม่ต่างกันนะบัณฑิตกับคนพาลเนี่ยต่างกันนะ คนพาลไม่ให้ฮะหวงตาหนี บอกให้ทำไมให้แล้วหมดเราสิ้นแล้วเปลืองเนี่ย แต่บัณฑิตไม่ใช่อย่างนั้นบัณฑิตจะคิดตรงข้ามเลย ว่าต้องให้ นะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีเป็นคนที่มีปัญญาจะคิดอย่างนี้เนี่ย เขามองการไกล หลวงปู่ขยายความต่อนะว่าการให้มีทั้งให้ในวงแคบๆหรือกว้างออกไป ให้แคบๆก็เช่น ให้เฉพาะวงศาคณาญาติ ให้เฉพาะลูกเฉพาะสามีเฉพาะภรรยาเฉพาะวงตระกูลตัวเองเนี่ย นี้เรียกว่าให้แบบแคบๆนะ แต่ในทางพุทธศาสนาเราหมายถึงสิ่งที่อยากให้คือให้กว้างขวางออกไป ไม่เจาะจง ให้กว้างขวางออกไปเรื่อยๆเลย หลวงปู่บอกว่าการให้ สำเร็จที่เป็นอัตภาพที่เป็นมนุษย์นี้ เมื่อพ้นอัตภาพมนุษย์นี้แล้ว ก็ไม่ได้ให้กันให้กันไม่ได้ ไปเป็นรูปภพให้กันไม่ได้ ไปเป็นอรูปภพให้กันไม่ได้ทุกชั้นไป ของสมบัติทิพย์ก็มีด้วยกันทั้งสิ้น ไปนิพพานก็ให้กันไม่ได้ ให้กันได้แต่เฉพาะเป็นมนุษย์นี่เท่านั้นที่ให้กันได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานให้กันไม่ได้ เป็นเปรตอสุรกายให้กันไม่ได้ เป็นสัตว์นรกให้กันไม่ได้ ให้กันได้เฉพาะแต่ในมนุษย์นี้เท่านั้น ก็คือการให้เนี่ย แปลกนะให้เฉพาะได้ตอนที่เราเป็นมนุษย์นี้เท่านั้นแหละ พอพ้นแล้วมันไม่ได้ เช่นเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเคยเห็นไหม พี่เป็ด คาบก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 าบอะไรให้น้องเป็ดกิน น้องเป็ดมานี่พี่เป็ดป้อนให้ น้องเป็ดบอกไม่เป็นไรหรอกพี่น้องคาบให้พี่เองผัดกันป้อน ไม่มี หรือตัวใหญ่กว่านั้นก็ได้ฮะมีไหม พี่บัฟฟาโล คาบหญ้าไปแบ่งให้น้องบัฟฟาโลเนี่ยนะ ไม่มีการให้นี่ให้เฉพาะมนุษย์ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆของสัตว์ที่แม่ป้อนลูกอันนั้นก็นิดหน่อย ตามธรรมชาติของการเลี้ยงดูไปเนี่ยแต่การให้แม้การให้ทั่วๆไปไม่มี สัตว์ไม่มี เปรตไม่มี เธอกินเลือดหนองฉันหน่อยสิ ไม่มีอะไรจะให้เธอนะรักเธอมากเลยช่วยดูดหนองฉันหน่อย เราจะดูดไหมเนี่ย พอดีเราไม่ใช่เปรตพอดีนะ ไม่มี จะเป็นพรหมรูปพรหม เป็นชาวสวรรค์เขามีของทิพย์ของเขา ที่ละเอียดเรียบร้อยอยู่แล้วตามกำลังบุญอยู่แล้ว ท่านให้กันได้เฉพาะมนุษย์นี้เท่านั้นนะหลวงปู่ท่านขยายความได้ เคลียร์คัดชัดเจนทีเดียวนะ ถ้าเราโชคดีนะเป็นมนุษย์นะ รีบให้ซะ หลวงปู่ท่านบอกต่อสอนต่อนะว่าการให้มีผลมากมาย มีฤทธิ์มีเดช ถ้าอยากมีสมบัติยิ่งใหญ่ไพศาลก็ให้อุตสาห์บำเพ็ญทาน ก็จะสำเร็จประโยชน์ตั้งแต่ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็ได้ เป็นผู้ปกครองโลกก็ได้เป็นพญาเทศราชก็ได้ เป็นผู้ปกครองเมืองต่างๆก็ได้เป็นเศรษฐีเป็นข้าบดี มีสมบัติมีข้าทาสบริวาร ก็ลดหย่อนมาตามลำดับตามการบำเพ็ญทาน ต้องรู้จักการให้ทานนะยิ่งให้ยิ่งมีความยิ่งใหญ่ในตัวเองฮะบุญก็สู่ตัวเองฮะ สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจข้อที่สองคือปิยวาจา ปิยวาจาคือถ้อยคำเป็นไพเราะ คือพอเราให้ทานแล้วก็มีพวกมาก ให้แล้วก็จะมีพวกมากบริวารมากเนี่ย พอเรามีพวกมากแล้ว ก็ต้องรักษาพวกด้วย นะสังเกตดูนะใครอยู่ไหนอยู่คนเดียวไปไหนคนเดียวตลอดเลยไม่มีใครอยากเป็นพวกจะเป็นเพื่อนด้วยนะต้องดูอันนี้ให้ดีฮะ ว่าวาจาเป็นยังไงฮะ พูดทีกระเจิงอย่างกับระเบิดปรมาณูนะ ลงตุ้มตุ้มฮิโรชิมาไม่พอมาลงแถวนี้ต่างหากนะ อาจจะเป็นต้องพูดดีด้วยพูดวาจาไพเราะด้วยพูดเป็นประโยชน์ด้วย ให้ผู้ฟังฟังแล้วอยากเข้าใกล้ หลวงปู่ท่านบอกว่า หัดวาจาไพเราะเสียในชาตินี้ ชาติต่อๆไปวาจาของตนศักดิ์สิทธิ์ จะพูดอะไรสำเร็จกิจหมดทุกอย่าง ถ้าใช้วาจาหยาบ เท่ากับวาจาจอบตัวเอง จอบก็เหมือนจอบมันเสียมอะขุดจอบตัวเอง ฝังตัวเองไงนะ ในชาตินี้ก็ดี วาจาหมดอำนาจหมดสิทธิ์ไม่มีอำนาจอะไร พูดไปก็เท่ากับไม่ได้พูด พูดอะไรเป็นไม่สำเร็จ เพราะวาจาของตนไม่ได้บำเพ็ญกุศลทางวาจาไว้ ถ้าบำเพ็ญกุศลทางวาจาไว้แล้ว กล่าววาจาใด วาจาศักดิ์สิทธิ์ แต่ต้องฝึกตรงนี้ฝึกเรื่องถ้อยคำนะ แต่ไม่หลวงปู่บางท่านโอ้คำนั้นศักดิ์สิทธิ์มากนะ กล่าวอะไรปุ๊บเป็นอย่างนั้นตลอดเลย ถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า ฝึกบุญทางวาจา นะให้วาจามาเป็นบุญเช่นการพูดปิยวาจาเป็นต้นนะ หลวงปู่ท่านยกตัวอย่าง เรื่องโทณพราหมณ์ คุ้นชื่อไหมฮะโทณพราหมณ์ เป็นใครยังไงฮะ โทณพราหมณ์นี่ สามารถพูดให้กษัตริย์ที่กำลังจะแย่งพระบรมสารีริกธาตุกัน ให้หยุดกันได้แล้วกษัตริย์ก็ฟังแล้วก็ทำตามท่านนะ คือตอนนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านใกล้ดับขันธปรินิพพานแล้วท่านก็ไปเมืองกุสินารา พระเจ้ามัลละเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่เนี่ย พอท่านดับขันธปรินิพพานเรียบร้อยก็มีการ ถวายพระสรีระเพลิงเรียบร้อยเนี่ย ตอนนี้ก็มีพระบรมสารีริกธาตุ กษัตริย์เมืองอื่นก็ ทราบข่าวปุ๊บก็เลยส่งคน ยกทัพอะไรมาเลยนะ เรียกว่าถ้าพระเจ้ามัลละไม่แบ่งให้เป็นเรื่อง ไม่ยอม เลยทุกคนก็รักเคารพศรัทธาพระเจ้า อยากได้พระบรมสารีริกธาตุนี้ไปบูชาทั้งสิ้นเลยฮะ นี่พอแต่งทูตมาขอ พระเจ้ามัลละก็ไม่ให้ บอกอยากได้ไม่ให้ ก็ให้เหตุผลว่าตัวกษัตริย์มัลละเนี่ยก็ไม่ได้เชิญพระพุทธเจ้ามา ไม่ได้เชิญอาราธนาให้ท่านมาดับขันธปรินิพพานที่เมืองของท่าน ไม่ได้เชิญมาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนี่แสดงว่าต้องเป็นความประสงค์ของพระพุทธองค์แน่ อันนี้ก็ตีความเอง ตีความเข้าข้างตัวเอง กษัตริย์เมืองก็ไม่ยอมเอาสิถ้าไม่ให้เป็นเรื่อง ก็ประชิดเมืองเรียบร้อยแล้ว7 รุม 1เลย เราจะรบกันละ นี่โทนพราหมณ์เห็นอย่างนั้นก็เอาละสิ ท่าทางจะไม่ดีแล้วจะนองเลือดกันแล้วเนี่ย โทนพราหมณ์ก็เลยกล่าวสปีดเลยฮะ ก็ปีนไปที่สูงนะเราดูลีลาดูท่าทางไว้นะเผื่อเราจำเป็นนะฮะ จะต้องใช้ฮะเสด็จพ่อกับเสด็จแม่เรากำลังจะขว้างขันกันแล้ว ขันไม่ใช่ดาบนะขันนี่เป็นขันจริงๆฮะ ขว้างขวัญขว้างจานขว้างช้อนอะไรนะ เราเป็นเสด็จลูกนะฮะดูซิเราจะห้ามทับยังไงนะฮะ นี่แค่2คนนี้ยังห้ามไม่อยู่เลยนะ อันนี้7เมืองรวมมาเมืองกุสินาราของมลกษัตริย์ด้วยนะเป็น8เมืองนะจะรบกันอยู่แล้วนะ พระพราหมณ์ก็ไปยืนที่สูงเลยฮะ หาไหมมีชัยภูมิด้วยไปยืนต่ำๆเขามองไม่เห็นใครพูดอะไรไม่ได้ยินอีก ไปยืนที่สูงให้เห็นกันทั่วเลยฮะ พอยืนที่สูงเสร็จก็ท่านก็พูดว่า ข้าแต่ท่านผู้จอมแห่งประชาราษฎร์ทั้งหลาย โอ้มายกย่องก่อนฮะ ยกย่องว่าเนี่ยท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นเจ้าของประชาราษฎร์นะ ไม่ใช่ไปถึงก็ด่าเลยนะทำไมงี่เง่าจะมาทะเลาะอะไรกันงี้ ไม่ได้นะ อันนี้ฉลาดนะพูดมาก็ต้องพูดจริงฮะไม่จริงได้ไงชมมานะข้าแต่ท่านผู้จอมแห่งประชาราษฎร์ทั้งหลายโอ้โห ประชาราษฎร์ทั้งหลายนี่ท่านเป็นจอมเป็นอันดับหนึ่ง number one สุดยอดยอดเยี่ยมที่สุด the best the good the world อะไรก็โอ้โห หอ ดีจริงๆอะไรนะ เลยคำแรกก็ยอมรับแล้วว่าเออใช่จริงพูดจริงฮะ ชมไปก่อนนะ คำต่อไปก็บอกว่าทุกๆท่านไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้า โดยชาติตระกูล ยศศักดิ์ทรัพย์สมบัติ ก็จริงไม่ได้เคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความที่ท่านเป็นกษัตริย์หรือเปล่าด้วยยศของท่านด้วยศักดิ์ตระกูลท่านด้วยสมบัติก็ไม่ใช่ แต่เคารพบูชาในพระธรรมของพระองค์ เนี่ยเคารพพระเจ้าที่พระธรรมเนี่ย ก็ธรรมทั้งหลาย พระองค์ทรงสรรเสริญขันติความอดทน อหิงสาความไม่เบียดเบียน และสามัคคีความพร้อมเพรียง ควรที่ทุกคนพึงประพฤติทั่วกัน ดังนั้นเราจะวิวาทกันทำไม ไม่เป็นการสมควรเลย เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย จงสามัคคีปรองดองกันเถิด ขอทุกท่านจงมีส่วนในพระบรมสารีริกธาตุ ขอพระบรมสารีริกธาตุ ที่เคารพบูชา จงแพร่หลายออกไป ยังพระนครต่างๆเพื่อเป็นที่เคารพบูชา ของมหาชนทั้งปวงเถิด พอทนพราหมณ์พูดจบกันนั้น กษัตริย์ทั้ง8เมืองเห็นดีเห็นงามตามกันเรียบร้อยเลยเลิกลบเลย ก็จริงนะเราเคารพพระเจ้าไม่ได้เคารพพระชาติตระกูลสมบัติอะไรเคารพพระธรรมแล้วธรรมะ ก็ตัวอย่างเช่นความอดทนการไม่เบียดเบียนความพร้อมเพรียงเนี่ย แล้วเราจะทำขัดกับธรรมะของพระองค์ทำไมเนี่ย จะวิวาททะเลาะรบกันทำไมเนี่ย แล้วก็มาแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วจะได้เป็นที่แพร่หลายกว้างขวางออกไปคนบูชา ก็เลยให้ทนพราหมณ์จัดการเรียบร้อยครับแบ่ง นั่นก็ยกตัวอย่างนี้นะฮะแต่หลวงปู่ก็บอกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ จึงเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่น ตรงข้ามกับวาจาที่ไม่เป็นประโยชน์พูดแล้วเสียเวลา ฆ่าวาจาของตัวเอง ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ข้อที่3อัตถจริยา ก็คือประพฤติ ให้เป็นประโยชน์แก่กันและกัน ทำสิ่งใดด้วยกายวาจาใจ ก็ให้เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ ไม่ทำลายตนและคนใกล้เคียง เลยกับสัตว์เดรัจฉาน เช่นทำสวนค้าขายอยู่ใกล้เคียงกันก็ควรช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันและกัน นะเป็นประโยชน์ในกันและกันเนี่ย หลวงปู่ก็สอนว่า เมื่อประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แล้ว แก้ไขตัวเองไม่ให้มีตำหนิ จะเป็นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ก็เป็นที่ดีทีเดียว เป็นตัวอย่างได้เช่นนี้ ได้ชื่อว่าอัตถจริยา ประพฤติตนให้เป็นกระสวน กระสวนก็คือแบบแม่แบบแม่พิมพ์แพทเทิร์น ประพฤติตนให้เป็นกระสวน เขาทำช่อฟ้าเขามีกระสวน เอากระสวนนั้นมาฆ่าเข้าแล้วทาตามรูปกระสวนนั่นเป็นช่อฟ้าได้ ประพฤติให้เป็นตัวอย่าง เขาเพียรทำสิ่งใดเป็นตัวอย่างมาแล้ว ก็เพียรเอาสิ่งนั้นเข้ามาทำเป็นแบบแปลนเป็นตัวอย่างต่อไป ประพฤติตนให้เป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์นั้น ท่านก็ ขยายความได้ลึกของคำนี้ทีเดียวนะว่า มาเป็นตนให้เป็นประโยชน์เนี่ยแต่นอกจากช่วยเหลือกันและกันดูแลกันและกัน ว่ากันไปเนี่ยยังต้อง ทำตัวเป็นต้นแบบที่ดี เพราะต้นแบบนี้มันยิ่งกว่าการให้ อย่างอื่นซะอีกจะเป็นแม่พิมพ์ที่ดีพ่อพิมพ์ที่ดี ทำตัวเป็นต้นพิมพ์แบบพิมพ์ที่ดี ใครเป็นแบบพิมพ์ที่ดีอยู่แล้วก็เลียนแบบเอาแบบนั้นมาแล้วก็มาใช้มาเป็นตัวเราแล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นไป ข้อที่4คือสมานตตา นะเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนนะสังวัตถุ4ข้อที่4เนี่ย หลวงปู่ก็ใช้คำได้ ลึกซึ้งเหมือนกันนะฮะคำว่าสมานตตาเนี่ย ท่านใช้คำว่าความเป็นผู้มีตนเสมอ ในธรรมนั้นๆในบุคคลนั้นๆสมานตตา ความเป็นผู้มีตนเสมอ ในธรรมนั้นๆในบุคคลนั้นๆถ้าขยายความเช่นเป็นภิกษุก็สม่ำเสมอในธรรมที่เป็นภิกษุ ถ้าเป็นภิกษุที่เข้าหมู่ได้ ไม่กระทบกระเทือนใครเลย เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นกันนะ ได้ชื่อว่าสม่ำเสมอในบุคคลนั้น พ่อแม่ปกครองลูกก็ต้องประพฤติสม่ำเสมอ ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ได้ เดี๋ยว3วันดีเดี๋ยว4วันร้ายตกลงลูกเลยงงฮะตกลงแม่จะใจดีจะใจร้าย เข้าทางไม่ถูกฮะ ความสงเคราะห์ในโลกเหล่านี้แหละ ประหนึ่งว่าลิ่มสลักของรถ ที่ทำให้รถแล่นไปได้ไกลโดยไม่ปลักหักพัง นะเหมือนน็อตเหมือนเกลียวต่างๆนานาเนี่ย นั้นผู้มีสังคหวัตถุนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญา ลูกชายหญิงที่นับถือพ่อแม่ก็เพราะว่าสังคหวัตถุ4ข้อเนี่ยคือพ่อแม่ให้เราเยอะเลยทานปิยวาจาสัจจริยาสมานตตาเนี่ย หลวงปู่ก็แนะนำต่อสอนต่อนะว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าปราศจากสมบัติมนุษย์ ใช้สมบัติมนุษย์ไม่เป็น ก็เพราะปราศจากสังคหวัตถุ ถ้ามีสังคหวัตถุดังนี้แล้ว มนุษย์คนใด ชั่วไม่มีเข้ามาใกล้ ใช้ได้ทุกคน เป็นสมบัติมนุษย์ของตัวทุกคน เป็นคนดีหมด เมื่อขาดอะไร ให้ขาดผ้านุ่งให้ผ้านุ่ง ให้ทานแล้วก็พูดไพเราะ เมื่อได้ฟังถ้อยคำสำเนียงแล้ว ก็ไม่จากไปเลยอยากอยู่ใกล้ทีเดียว อยากรับใช้รับสอยทีเดียว หลวงปู่บอกว่าถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย ก็ต้องใช้สมบัติมนุษย์ให้เป็น ที่ปราศจากสมบัติต่างๆนานาก็เพราะว่าไม่รู้จักสังคหวัตถุนี่เอง ถ้ามีสังคหวัตถุแล้วเนี่ยยังไง ก็จะมีสมบัติต่างๆนานา นะคนชั่วเข้าใกล้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวก็จะมีคนดีมาช่วยดูแลปกป้องคุ้มครองเรา นะขาดเหลืออะไรเราก็ให้เสียสละ ให้ของก็ไม่พอยังให้ถ้อยคำไพเราะ อย่างนี้ใครๆก็อยากอยู่ใกล้อยากมาใกล้ อยากดูแลอยากรับใช้เลยฮะ หลวงปู่ท่านก็บอกต่อว่าที่เจ้าภาพเลี้ยงพระวันนี้นะ พระท่านเทศให้เจ้าภาพหลังอาหาร มีอำนาจแปลกประหลาดนัก ประพฤติสังฆวัตถุเช่นนี้เงินทองก็หาได้ง่ายหาได้สะดวก ชวนใครๆเขาเข้าหุ้นด้วย ได้เลี้ยงพระทุกปีอัศจรรย์นักทีเดียว ทำอย่างนี้ได้ชื่อว่าเทกระเป๋าทำทุกทีไป แต่ว่าเห็นจะไม่ข้ามชาติละต้องร่ำรวยในชาตินี้แหละ แล้วก็ชื่นชมเจ้าภาพที่มาเลี้ยงภัตตาหารในวันนั้นนะว่า มีบุญนะถึงเวลาชวนคนมาปุ๊บก็โอ้โหคนมาร่วมทำบุญกันเยอะแยะเลย ก็เลยเป็นเจ้าภาพใหญ่เลี้ยงได้ทุกปี เป็นเจ้าภาพประจำตลอดนะ หลวงปู่บอกว่าถึงแม้พระองค์หมายถึงพระพุทธองค์ จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เมื่อเราประพฤติถูกหลักฐานเช่นนี้ ก็เหมือนพระองค์ได้สั่งสอนเราอยู่ต่อหน้า นะถูกหลักเจริญเช่นนี้ก็คือประพฤติสาวัตถุสี่เนี่ยเป็นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ทำบุญกุศลใดก็จะเจริญรุ่งเรือง ไม่ขาดตกบกพร่องเพราะว่าสังฆวัตถุนี้ นั้นอยู่กับคนก็อย่าทิ้งธรรมะข้อนี้ฮะ เครื่องยึดเหนี่ยวใจคน สังฆวัตถุสี่ข้อ ก็จะทำให้เรามีความสุขตลอดเวลาทาน การให้ปิยวาจา วาจาไพเราะ อัจฉริยะประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ สมานัตตาก็ทำตนให้เสมอในธรรมนั้นๆในบุคคลนั้นๆ ถ้าทำนี้ได้แล้วก็เจริญอย่างเดียว รุ่งเรืองอย่างเดียว